EP หน้าครูเดียวจะพาพี่เอไปมูนะคะ เอาฤกษ์เอาชัยให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ให้ปังๆหลังวันเกิดเลยค่ะ ให้คนข้างบ้านอิจฉา เดี๋ยวไปตามครูเดียวกับพี่เอนะคะ ว่าครูเดียวจะพาพี่เอไปมูที่ไหนให้ปังนะคะ ต้องตามไปเลยค่ะ
มาทำอะไรที่นี่คะมืดมืดบรรยากาศมาคุกลับบ้านค่ะกลับบ้าน
เดี๋ยวค่ะพี่ เอใจเย็นๆเดี๋ยวใจเย็นๆนะไม่มีอะไรพี่เอที่นี่เหมาะกับพี่ที่สุดแล้วหนูว่าพาพี่มาถูกที่
ทำอะไรอ่ะ
พี่ต้องมาที่นี่
นี่ตอนเลี้ยวเข้ามานะคะเปลี่ยวมากคุณผู้ชมค่ะเปลี่ยวและมืดวังเวงมากแล้วบรรยากาศมาคุขนาดนี้
เหมาะกับดวงพี่ ดูแบบครึ้มเลยใช่ไหม
เมื่อสักครู่นี้ฝนตกหนักมากค่ะ
เดี๋ยวหนูมีเรื่องเล่าเดี๋ยวหนูมีเรื่องเล่า
มากค่ะ เมื่อกี้เหมือนแบบองค์พญานาคราชองค์ปู่นะคะทุกๆองค์เลยมหาเทพมหาเทวีมาพรมน้ำมนต์ให้
จะไม่ให้ พรมน้ำมนต์อย่างแรง
ใช่
ล้างสิ่งไม่ดีในตัวพี่เอล้างให้แบบเปียกซกๆเลยแบบให้เปียกเลย
แล้วมาทำไมคะ
วันนี้มายกดวง
ยกดวงที่เนี่ยค่ะ
มาแก้กรรมให้
ขนลุกอ่ะจริงๆคุณผู้ชมขนลุกมากเลย
คนลุกจริงเลยเนี่ยตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับครูเดียวและพี่เอนะคะที่ วัดแห่งหนึ่งในประเทศไทยนี่เราสงวนเพราะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากพี่เอ
ค่ะ
ก่อนอื่นที่จะเข้าไปทำพิธีที่ครูเดียวจะยกดวงให้พี่เอ
ค่ะ
ครูเดียวพาพี่เอไปขอตังค์เอาไหมเงิน
โอ้เงินค่ะไปเลยค่ะถ้าเงินไป
หรือว่าจะเอาความรัก
เอาเงินก่อนค่ะ
อันนี้นะคะพี่เอเป็นพระศิวลีพระสังฆจายแล้วก็พระอุปคุตนะคะเป็น3องค์ที่เกี่ยวกับเรื่องเงิน ขอเต็มเปี่ยมเลยพี่เอและถ้าบวกอีก2องค์เข้าไปท้าวเวสสุวรรณเศรษฐีนวโกฏมี5องค์อยู่ด้วยกัน โคตรสุดยอดมหาเศรษฐีเลยพี่ความร่ำรวยเงินล้วนๆเลยค่ะเลยอะ
นึกว่าพาไปดูอะไร
ใช่หนูจะพาพี่ไปดู
สายมูกับครู
ครูเดียว
เดียวนี่คุณผู้ชม
เริ่มแบบกลัวจริงๆแล้วเนี่ยกลัวจริงๆเริ่มกลัวแล้วเนี่ย
สายมูกับครูเดียว พามาหาวัดล้างๆเดี๋ยวก่อนครูเดียว
วัดนี้ไม่ล้างพี่เอแต่เป็นวัดสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
จริงเหรอ เนี่ยตอนปลายด้วย
พี่ ศักดิ์สิทธิ์มาก
ต้นไม้ก็ใหญ่ต้นเบลอเทอร์คุณผู้ชมแถมเงียบมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวหนูพาไปทุกครั้ง ที่หนูพาลูกศิษย์มาขมากรรมและยกดวงที่นี่นะมีปาฏิหาริย์และมีเรื่องเกิดกับลูกศิษย์หนูทุกคน
เดี๋ยวก่อนตอนนี้เวลาเท่าไหร่คะกี่โมง
จริงๆตอนนี้เพิ่ง3 โมงกว่า4 โมง
แต่ดูแบบว่าอุ๊ยมาแล้วค่ะ
ฝนหลบเลยค่ะฝนเริ่มแล้วค่ะพรมน้ำมนต์อีกแล้วค่ะพี่ระวังลื่น
มาแล้วค่ะ ท่านมาอีกแล้วค่ะ พรมน้ำมนต์อีกแล้วค่ะ ไปค่ะเป็นการที่แบบว่าเป็นการทำคอนเทนต์ที่แบบว่าโอ๊ยตื่นเต้นมากค่ะชีวิตนี้ค่ะชีวิตนี้ค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ ฝน ลง
โอ
มากับ2ตัวแม่เลยนะเนี่ย
้ โอ้ ย
สุดยอดเลย2ตัวแม่จริงๆอ่ะ
สุ ดๆในการพรมน้ำมนต์ให้เรา
สุดยอด โอ้โห
โอ้
พรมน้ำมนต์ให้พี่เอเลยนะ
ย ค่ะ
พี่เอ
อะไรคะ
ก้าวเท้าซ้ายค่ะ
ทำไมต้องก้าวเท้าซ้ายอะคะ
เก็บเงินค่ะพี่เอามา
อ๋อเก็บเงินเก็บเงินรีบก้าวเลยค่ะ
โกยเงิน รีบเก็บเป็นไงคะพี่เอเมื่อกี้เราโดนน้ำมนต์
รีบก้าวเลยค่ะ น้ำมนต์วิ่งกันอุ้ยใช่ค่ะ
เต็มเลยชุ่มฉ่ำเลยมันทั้งเปียกทั้งตัวเลย
ครั้งแรกตรงนู้นก็องค์พญานาคราชท่านก็มาให้ครั้งนี้ละเปียกเลยค่ะ
เปียกเลยค่ะเต็ม
แล้วแป๊บเดียวหยุดแล้ว
หยุดเรียบร้อยพอได้น้ำมนต์แล้วเรียบร้อย
ค่ะ ท่านคงจะชอบให้ไปที่
ไม่ใช่หรอกค่ะเมื่อกี้ที่แรกพี่เอยังไม่เปียก
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ข้างนอกแต่เขาเลยเอาให้เปียกสักที จะได้ล้างไง
ได้แล้วค่ะดีมากวันนี้มาตรงนี้คือ
เดี๋ยวเข้ามาพี่เอค่ะอันนี้เป็นหลวงพ่อบุญหนัก เป็นองค์พระประธานในโบสถ์เก่า อันนี้เป็นโบสถ์สมัยอยุธยาตอนปลายพี่ ตอนนี้ขึ้นตรงกับกรมศิลปากรนะคะ
โอ้ดูสิคะ
เนี่ยหนูพาพี่เอมากราบก่อนเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะพี่เอ
โอ้รู้สึกดีจังเลยค่ะเข้ามาแล้วร่มรื่นแล้วก็แบบบรรยากาศอบอุ่นค่ะแล้วก็
ดีไหม
ท่านแบบรู้สึกสวดมนต์แล้วรู้สึกแบบว่า เราศรัทธา
ศรัทธาอันนี้ข้างหลังพี่เอค่ะที่หนูพามาไหว้คือหลวงพ่อบุญหนักเพราะหนูต้องการเสริมบุญให้พี่เอเพื่อให้บุญ
ใช่
ค้ำดวงพี่เอ ให้มีแบบ คือให้เห็นในสิ่งที่ ตามข้างในองค์พี่เออยากให้เห็นนะคะคือเสริมบุญเข้าไปเยอะๆทำบุญเยอะๆเพราะว่าเนื่องจากพี่ทำงานกลางคืนเนาะเกี่ยวกับผับบาร์มันก็มีบางอย่างที่
อืม ค่ะ
มันก็ขัดต่อหลายๆอย่างเนาะอันนี้เราเติมบุญครูเดียวจะพาพี่เอไปไหว้ต้นโพ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อต้องการไปขอ
สงสัยท่าน
ฝนยังตก
ฝนตกแล้ววิ่งสงสัยท่านคุณผู้ชมคะท่านคงจะให้เราไปขอตอนแบบว่าพระอาทิตย์ตก
มืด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 ตอนนี้ยังไม่พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะ
เหลือเชื่อมาตอนนี้แค่ 4 โมง
เพิ่ง 4 โมงเองอะเนี่ยค่ะ
ตอนนี้เอามาตรงนี้ทำอะไรบ้างครับ
ตรงเนี้ยครูเดียวพาพี่เอมาเพื่อที่จะให้พี่เอยกดวงมันจะยังล้างกรรมได้ไม่เต็มที่เพราะว่าขั้นตอนของการล้างกรรมของหนูใช้เวลานานขมากรรมนานแต่อันนี้หนูใช้แบบย่อให้ยกดวงเป็นของเกี่ยวกับเงินกับงานเท่านั้น
เงินอย่างงานเท่านั้น
ความรักไม่มี หนูไม่ให้เนี่ยให้พี่แบกเงินเอาเงินไหมเอาเงินกลับบ้าน
โอเค โอเคเอาเงินกับงานก่อนก็ได้คุณผู้ชมครับมีเงินมีงานบันดาลสุข
นี่คือหนูเน้นเงินกับงานเลย
นี่ถือว่าโชคดีมากนะคะทำเนี่ยวันเกิดพอดีก็คือเป็นที่แรกที่แบบได้ทำดีมากๆเลยใช่ค่ะ
พอดีเลยเนี่ยวันนี้ที่ ได้ทำเลยแบบ แล้วพี่จะแบบชีวิตจะดีอันนี้คือแต่หนูเอาแบบชุดย่อเพราะชุดเต็มมันใช้เวลาเพราะตัดกรรมมันต้องตัดจริงๆดูตามญาณว่าพี่เอต้องโดนแก้อะไร
อ๋อ
เหมือนกับพี่เอมีพวกเจ้ากรรมนายเวรในอดีตมาแล้วครูเดียวเห็นแล้วครูเดียวมาบอกให้ว่ามีคนกำลังยิงพี่เออยู่นะแล้วครูเดียวบอกพี่เอมาหนีมาอีกประตูนึงเนี่ยครูเดียวจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็พอดึงพี่เอก็จะรอดเพราะหนูล้างให้แล้วก็ยกดวงเลย ทำไมคนอื่นบอกทำไมทำที่อื่นล้างแล้วไม่หายสักทีคำถามนี้หนูเจอบ่อยมาก
ค่ะ
ทำไมไปทำวัดเนี่ยทำมาแล้วนะนี่ทำมาแล้วนะทำไมยังเจออะไรอย่างเงี้ย มันสื่อไม่ถึง ปู่เคยบอกว่าถ้าหนูครองร่างบริสุทธิ์ไม่ต้องชายใดเลยหนูจะทำพิธีสำเร็จ อาจารย์หนูมรณภาพไปแล้ว 3-4 รูป ผลของการทำบ้านหนูไฟไหม้นะพี่เอประวัติหนูอะหนูผูกดวงไฟไหม้วันที่เลิกออกเลิกที่หนูให้เลยเมื่อวันที่6 กรกฎาคมปีที่แล้วนะบ้านเพิ่งซื้อไฟไหม้
ไฟไหม้เยอะไหมคะ
เยอะเลยค่ะหนูต้องออกไปอยู่ที่อื่นกันเลยค่ะไหม้เลยแต่ไม่ไหม้บ้านคนอื่นนะแต่ความเสียหายเนี่ยมันไหม้ข้างล่างแต่ควันมาลอยไปเสียหายข้างบน
ไฟไหม้แบบ มีคนอยู่ในบ้านไหมคะ
ไม่มีหนูกับแม่เพิ่งก้าวออกไปอะ
อ๋
แล้วตำรวจพิสูจน์หลักฐานบอกว่าถ้าไหม้กลางคืนเนี่ยตายข้างบนน่ะตายเพราะว่าควันมาลอยข้างบน
อ
อย่างล่าสุดหนูถอนของให้น้องดาราคนหนึ่งอะ หนูเป็นเหมือนเข็มทิ่มตุ๊ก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 แต่น้องเขางานพุ่งเลย <laughs> แต่หนูเข็มแต่หนูต้องรีบมาล้างเหมือนกันแต่หนูจะล้างด้วยวิธีของหนูหนูจะมีคาถาล้างที่ปู่ไว้ให้หนูก็จะล้างแปลกนะพี่หนูกำลังคุยกับพี่อยู่แล้วหนูเจ็บอยู่ใช่ป่ะแต่พอหนูสวดล้างปุ๊บสักพักเข็มหายอาการที่เหมือนเข็มทิ่มหายไปเลย เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเรานิมนต์หลวงพ่อมารับพระไตรของเราดีกว่านะคะ เป็นไงมั่งคะพี่เอเมื่อกี้ทำพิธีในโบสถ์
โอ้ ดีมากค่ะรู้สึกโล่งอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะจริงอบอุ่นรู้สึกสุดๆเลยขนลุกแล้วก็รู้เลยว่าเข้าถึงจริงๆอะครูเดียวแบบ
โล่งมา สุดๆ ทุกคนที่มาพูดแล้วเนี่ยเดี๋ยวยังขนลุกจะบอกว่าคนที่มาทำพิธีกับครูเดียวเป็นอย่างนี้ทุกคนบอก
สุดยอด ใช่ๆ อืม
ได้แบบมัน
มัน
จริงๆพี่อันนี้มันจริงๆอันนี้จากความรู้สึกพี่เองเลย
มันจริงๆค่ะ มาจากข้างในเลยค่ะรู้สึกดีมากๆรู้สึกแบบโอ้โฮ
มันโล่งมันเหมือน
ต้องมา ต้องมากันเองจะรู้มันโล่งมันแบบได้ปลดปล่อยอะไรที่มันค้างคาอยู่ข้างในอะค่ะเราเหมือนเราก็ได้
มัน คือต้องมาเจอครูเดียวเองอะ
ใช่เราก็ได้เหมื
ต้องมาเจอเองอะ
อนอะไรหลายๆอย่างที่ครูเดียวให้เราปลดกรรมซึ่งวิธีอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยทำเองนะคะแล้วก็บรรยากาศก็มาคุมาก
อันนี้คือทำให้แบบย่อเลยเพราะเวลาพี่เอมีน้อยแล้วเดี๋ยวน้ำเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปส่งบุญกัน
ค่ะ
เมื่อกี้นี้เราส่งบุญแล้วเนาะแต่น้ำเนี่ยเราจะไปฝากพระแม่ธรณีที่โคนต้นโพ
ค่ะ ไปค่ะ
เดี๋ยวพี่เอเข้าไปนะคะจิตพี่เอสัมผัสอยากฝากน้ำที่พระแม่ธรณีต้นโพต้นไหนพี่เอเดินไปที่ต้นนั้นเลย ครูเดียวจะไม่บอกให้พี่เอ
รู้สึกเอง
รู้สึกเอง
โอเค ขอแตะก่อนนะคะ ขออนุญาตแตะต้นโพแป๊บนึงเราจะรู้ ขอไปดูอีกที่ได้ไหมคะ ตามมาก่อนนะเดี๋ยวแตะสองต้น ตัวนี้แหละค่ะ จริงๆอ่ะจะมีต้นโพอ่ะต้นโพที่พี่เออยากจะแบบทำพิธีจริงๆจะมีต้นนี้กับต้นนี้เนี่ยอีกต้นหนึ่งค่ะ สังเกตว่าคนเห็นไหมคะคนที่แบบว่าบูชาน้องกุมารแล้วบูชากันไม่เป็นหรือว่าดื้อหรือซนหรือว่าเลี้ยงกันไม่เป็นหรือว่าอะไรที่ปลักหักพังอะค่ะจะมาฝากไว้กับต้นโพนะคะใต้ต้นใหญ่ตามวัดต่างๆแต่จริงๆแล้วพยายามค่ะถ้าเอาไปแล้วพยายามเลี้ยงให้เป็นพยายามดูแลให้ดีนะคะถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าดูแลดีอะของดีๆอยู่กับตัวเอ๊ะอยู่กับสายมูมาทั้งชีวิตตั้งแต่5 ขวบ ตั้งแต่5 ขวบที่เอ๊ะมี sixth sense ที่เอ๊ะเห็นวิญญาณสื่อได้มาตลอดจนตอนนี้เอ๊ะปิดเนตรแล้วค่ะแต่ว่าก็ มีสัจจะอธิษฐานกับคุณครูหรืออาจารย์เอว่าเอจะต้องไปช่วยคนบนถนนแทนคือทุกวันนี้ก็จะกลายเป็นแบบไปช่วยคนเจ็บบนถนนรถชน หัวกะโหลกเปิดหรือว่าขาหักอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีตายบนอกเอ๊2 คนนอกนั้นที่เหลือคือรอดหมดค่ะเอ๊ไปช่วยรอดหมดเลยอย่างนั้นก็ กลายว่ามาทางด้านนี้ไปแล้วค่ะก็มาเจอครูเดียววันนี้ถือว่า เราเป็นแบบ เหมือนศีลเสมอกันแล้วได้เจอกันดีใจนะคะที่ได้เจอครูเดียวครูเดียวเก่งมากแล้วก็สามารถทำให้เอ๊ปลดกรรมแล้วก็รู้สึกโล่งอยากจะบอกทุกคนเป็นพลังหรือเป็นกำลังใจสร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่ดู คลิปนี้อยู่นะคะ คือคนเราอ่ะต้องรักตัวเองเยอะๆค่ะต้องหัด move on ตัวเองให้เป็นไปหาครูเดียวครูเดียวรอแล้วค่ะ
เมื่อกี้กรวดน้ำแล้วเป็นไงบ้าง
ดีมากค่ะก็รู้สึกดีเพราะว่าพาไปกรวดมี2 ต้นที่แบบว่าอยากจะเข้าไปกรวดน้ำเพราะว่าโดนดึงเข้าไปก็สวดมนต์ก็ดีนะคะแล้วก็บอกพระแม่ธรณีบอกท่านต้นโพบอกว่าง่ายช่วยรับสิ่งที่แบบลูกยังค้างคาอยู่อย่างเงี้ยที่ลูกอยากจะกรวดน้ำอะไรเงี้ยก็บอกว่าครูเดียวนำมาวันนี้ได้แบบ
อืม ดีไหมคะ อืม
ขอขมาลาโทษได้เขาเรียกว่ายกเขาเรียกอะไรนะ
ยกดวงดึงดวงยกดวงหนุนดวงให้ขึ้นให้สูงขึ้นเดี๋ยวครูเดียวจะพาพี่เอไปอีกหนึ่งวัดสุดท้ายละ
ยกดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สั้นๆ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพาไปที่นั่นสำคัญกับตัวพี่เอเช่นเดียวกันเหมือนเดิมทุกวัด
ค่ะ แล้วไม่ยอมบอกด้วยพระประธานองค์นั้นชื่ออะไรด้วยนะคะ
ไม่บอกไปตามไปกันเลยค่ะ
เราไปกันค่ะไปให้สุดค่ะวันนี้ไปให้สุด
สุดเลย
จนมืดจนดึกจนดื่นก็ไปให้สุด
หยุดแล้วให้ได้เงินร้อยล้านพันล้านเลยค่ะพี่เอ
ไปให้สุดค่ะสายมูต้องทำให้สุดค่ะ
พอได้ร้อยล้านพันล้านอนุญาตให้มีคู่ได้
วันนี้ ว้าววันนี้เหมือนอะไรคะวันนี้เหมือนรายการเราเป็นไงคะรายการแบบว่าเปิดโลกวิญญาณด้วยหลายอย่าง
เปิดโลกอีกนะ
หลายอย่าง
<laughs> พี่เอ คือพี่เอขลังมากเลยพี่เอกลัวมากขลัง
หลายอย่าง หลายอย่างชอบอ่ะ
ชอบไหมโน
ชอบเป็นคนไม่กลัวผีค่ะเป็นคนสื่อวิญญาณได้คุยได้ไม่กลัวเลย
ดีเลยค่ะ คุยได้ต้องไม่กลัวแหมกลัวได้ไงมาเต็มเต็มในตัวเนี่ยเต็มเต็มเลยครูเดียวเห็นเต็มเต็มในร่างพี่เอเต็มไปหมดเลยกลัวนี่ก็ไม่ไหวแล้วแปลกเดี๋ยวไปเจอกันอีกวัดหนึ่งเลยค่ะ
ไม่กลัวผี ไม่กลัวไม่กลัว ไปค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ครูเดียวพาพี่เอมาที่วัดยางป่าแล้ว
ค่ะโอ้โห
ข้างหลังพี่เอเป็นอะไรคะ
พ่อค่ะพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
พ่อค่ะพระเจ้า เนี่ยแหละค่ะ
ที่บ้านบูชาอยู่แล้วค่ะ
ครูเดียวเห็นไงว่าพี่เอต้องบูชาองค์นี้
แล้วก็
จึงต้องพามาที่นี่
แล้วจะบอกว่าเหลือเชื่อมากค่ะ
เพราะอะไรคะ
คุณพ่อพี่เอเป็นอดีตนายพล
ค่ะ
ท่านทำเหรียญองค์พระเจ้าตากสินไว้รุ่นหนึ่งที่จันทบุรี
อืม อืม
เป็นเหรียญที่หายากมากแล้วก็มีหลายคนรอดชีวิต
อืม เพราะเหรียญนี้
จากเหรียญใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีอีกแล้วค่ะ
อืมสุดยอด
มาเจอองค์นี้แบบอุ้ยมาหาพ่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหลือเชื่อมากเลยค่ะเท่าที่ไม่เคยบอกกันเลยนะคะ
เหมือนเลยใช่ไหมเห็นไหมขนลุกเลย พี่เอไม่เคยบอกอะไรครูเดียวเลยทุกอย่างที่วันนี้ครูเดียวที่ว่าพี่เอมาออกรายการกับครูเดียวตั้งแต่เทปที่แล้วกับเทปนี้คือไม่เคยคุยกันมาก่อนเลยเป็นสิ่งที่
ไม่เคยเล่า ใช่ค่ะ
ข้างในตัวครูเดียวเห็นในตัวพี่เอว่า พี่เอต้องมาไหว้ที่นี่และ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเป็นลูกทหารเรือค่ะทหารเรือจะเคารพพระเจ้าตากสินมหาราชกับ
โดยที่ครูเดียวไม่ทราบว่าคุณพ่อพี่เอเป็นทหารเรือด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณแม่ก็ทหารเรือที่บ้านทหารเรือเยอะมากใช่ค่ะ
ไม่รู้มาก่อนเลย เอาเหรอครับเอาคุณแม่ก็ทหารเรือเหรอคะ
คุณพ่อเป็นนายพลคุณแม่เป็นนาวาเอกพิเศษแล้วก็ที่บ้านเป็นนายพลทหารเรือเยอะมากแล้วก็ที่บ้านจะเคารพพระเจ้าตากสินมหาราชคือทหารเรือจะเคารพพระเจ้าตากสินอยู่แล้วค่ะ
อืม โอ้ อืม ครูเดียวพามาที่นี่เพราะอยากให้พี่เอขอเรื่องเงินงานและบารมี
ค่ะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเราล้างทิ้งไปแล้วอันนี้เรายกดวงขอเงินเลยพี่ขอพร การขอพรด้านหลังอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเลยแล้วกันนะคะด้านหลังเนี่ยที่เราไปขอเนี่ยเป็นพระเจ้าตากสินองค์ยืนกับองค์ทรงม้า
ค่ะ ค่ะ
พี่เอไม่ต้องจุดธูปสไตล์ครูเดียวการขอพรเนี่ย ขอเลยขอแบบตั้งจิตดีๆพี่เอตั้งจิตดีๆเลย
ค่ะ ค่ะ
พอพี่เอตั้งจิตปุ๊บตั้งจิตให้แน่วแน่ขอพรอยากที่ได้จะสมหวัง เดี๋ยวเรามาตีฆ้องกันค่ะพี่เอขอพรเสร็จแล้วนะคะ ให้พี่มีชื่อเสียงโด่งดังค่ะพี่เอ9 ครั้ง ชื่อเสียงโด่งดังแล้วดังอีกดังไม่เลิกเลยนะคะ ให้ชื่อเสียงนำมาซึ่งเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านบาทเลยนะคะพี่เอ หลังจากที่ตีฆ้องแล้วเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระเจ้าตากที่ศาลพระเจ้าตากกันค่ะพี่เอ
ค่ะ
ให้พี่เอมีความมั่นคงอีกค่ะที่นี่จะพระเจ้าตากสินค่อนข้างเยอะมากเนื่องจากว่าวัดเนี้ยนะคะแต่เดิมอะค่ะที่มีสมเด็จพระเจ้าตากเยอะเพราะว่าที่นี่เคยเป็นที่พักรบ
ค่ะ อ๋อ
ตอนที่เหมือนกับพักศึกสงครามอะค่ะท่านก็มาพักทัพกองทัพอยู่ที่นี่เจ้าอาวาสอะค่ะพระอำนวยอะค่ะท่านก็เหมือนกับว่าท่านก็มาเดิมที่นี่เป็นวัดร้างแล้วท่านก็นิมิตเห็นท่านก็เริ่มมาบูรณะทำก็เป็นวัด
อืม
ขึ้นมาเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเพิ่งฝังลูกนิมิตครูเดียวยังมาทำพิธีที่นี่เลยข้างในโบสถ์นี้เนื่องจากปิดแล้วพี่เอเพราะเรามาเย็นแล้วเนาะฝนมันตก
ค่ะเข้าใจค่ะ
ข้างในที่หนูจะให้พี่ไหว้คือหลวงพ่อเหลือ
หลวงพ่อเหลือ
หนูอยากให้พี่เงินเหลือ
เงินเหลือ
บุญหนักแล้วตามแต่คราวนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายกมือไหว้ข้างนอกเลยพี่เอตั้งจิตดีๆค่ะ
ตามด้วยเหลือ ได้ค่ะ บอกท่านว่า ขอให้เหลือกินเหลือใช้แล้วก็ มีบ้านมีรถทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็บนที่บทศีลแล้วก็สำคัญถ้าเหลือกินเหลือใช้เอจะต่อยอดเหมือนทุกครั้งอะพี่เวลาพี่ทำบุญนะคะ
โอ้ อ่า
ทำงานอะไรอย่างเงี้ยทำงานเราจะต่อยอดโดยการสร้างวัด
อืม อืม
แล้วก็ให้ทานคนจน
โอ้
แล้วก็สร้างโรงเรียนบ้างสร้างโรงทานห้องน้ำหอระฆังแล้วก็มีบันไดวัดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อนุโมทนาบุญสาธุล่วงหน้าเลยพี่เอ
พี่สร้างมาเกือบ 200วัดแล้วค่ะ
โอ้สาธุสาธุเลยพี่
แต่จะเป็นวัดกันดารนะพี่จะเลือกวัดจนๆต่างจังหวัด
เนี่ยแหละ หนูจะบอกเลยยังไงพี่ก็มีบุญหนุนนำตัวเองอยู่แล้วเจอคนไม่ดีเดี๋ยวมันก็จะเห็น
แล้วก็
เอาไว้หนูเปิดสถานปฏิบัติธรรมเชิญเลยค่ะพี่เอมา
ใช่ ใช่ค่ะอย่างนั้นละอยากได้อย่างนั้นนะ
พี่มาร่วมบุญเพราะหนูช่วยคนจนคือช่วยคนไม่มีตังค์
ชอบมากชอบ
เดี๋ยวหนูเตรียมเนี่ยกำลังดูที่ดินดูเอาไว้เดี๋ยวหนูจะบอกบุญ
ดีค่ะอนุโมทนาบุญนะคะสาธุ
สาธุเลยค่ะหนูแล้วก็ ถ้า บุญบารมีถ้าคนที่เข้ามานับจากนี้หลังวันเกิดเป็นคนดีขอให้พี่เอได้สมหวังในความรัก
ขอบคุณค่ะ
และให้เขาอยู่กับพี่เอตลอดไปเลยตามที่พี่เอต้องการ
อีกนานเลยใช่ไหม
ครูเดียว <laughs> ปรารถนาใดสิ่งใด
อีกนานเลยอ่ะ
ได้อยู่แล้วพี่เอเชื่อหนูหนูว่าปลุกเปิดให้พี่ให้องค์ข้างในพี่เขายอมรับ อันนี้เป็นศาล คือท่านทำเลยแล้วพี่เห็นไหมคะว่าศาลพ่อในข้างหลังจะเป็นครุฑ
ค่ะ
เห็นไหมเพื่อความมั่นคง
อืม
เป็นเหมือนแบบตาแผ่นดินให้เรามีความมั่นคงดังนั้นตรงเนี้ยหนูให้พี่ขอข้อเดียวนะคะอันนี้พี่ตั้งจิตขอเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้เลขแล้วเหรอ <laughs> พี่เอมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเยอะมาก
ได้เลข9ค่ะ ใช่แต่ตั้งใจว่า
นี่ในตัวเต็มๆเลย
เนี่ยเลขเยอะมากตั้งใจว่าเป็นคนชอบอะไรก้าวหน้าขอเลข9ออกเลข9 จริงๆ
บ้านเลขที่ที่อยากได้ก็เลข 9พี่ผูกพันกับเลข9แล้วอย่างหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะบ้านหนูก็9
ใช่ค่ะ9เหมือนกัน องค์เนี้ยจะบอกว่าถ้าใครเข้าไปสวดนะถ้าน้องๆทั้งหมดเลยค่ะถ้ามาที่เนี่ยค่ะวัดยางป่าแล้วเข้าไปสวดองค์พ่อพระเจ้าตากสินองค์นั่งที่มีครุฑอะแล้วลองจ้องที่พระพักตร์ท่านแล้วจ้องที่ดวงเนตรท่านนะคะจะเห็นเหมือนแบบว่า
ค่ะ นี่ไงจ้องอยู่
ท่านจ้องเราอะขนลุกมากเลยเข้าไปดูดิ
<laughs> พี่มองอยู่เนี่ยสาธุ
นี่คือเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่นๆนะ
เป็นไงคะพี่เอวันนี้
ดีใจอ่ะ
ได้ดูดวงกับครูเดียวก่อนเทปที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ดูดวงนี่เป๊ะมากค่ะแล้วก็ไม่ได้
ได้ดู เป๊ะมะ
เอาจริงๆป่ะเกิดมาในชีวิตอ่ะเป็นคนไม่ค่อยดูดวงแต่มาวันนี้อาจารย์ผ่าดวงเพราะอาจารย์รู้เรื่องเรามากเลยแล้วที่เราไม่ได้พูดเลยอ่ะ
เดี๋ยว พูดมะไม่ได้พูดเลยครูเดียวไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ได้พูด ไม่ได้พูดอะไรครูเดียว คือเราไม่ได้คุยกันเรื่องหลังๆของเราแล้วก็ครูเดียวไม่มารู้เรื่องส่วนตัวเราแต่ว่า
ไม่รู้จักพี่เอส่วนตัวอยู่แล้วว่าเป็นยังไงไม่
ครูเดียวเตือนทุกอย่างแบบตรงมากอ่ะแล้วเราก็ยังจะดื้อนะจะบอกว่าครูเดียวแรกๆตอนคุยไม่ได้ขอเรื่องความรักหรอกนะจะขอแค่เรื่องงานเรื่องเงินแต่พอจะเอ๊ะสอนสักนิดนึงบอกครูเดียวไม่ได้
<laughs> ขอสักนิดนึงไม่ได้อย่าเพิ่งเอาเงินก่อนเอาเงินก่อนพี่เอกำลังจะปังมากหนูจะบอกจะกลับมาปังอีกครั้งแล้วปังถาวรด้วยแล้วพอเทปนี้มามูเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ได้เพราะว่า ใช่ค่ะ ใช่ พอมามูอันนี้ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เพราะว่า
ตั้งแต่วัดเมื่อกี้แล้วมาวัดนี้ต่อเป็นยัง
ใช่ค่ะมาเทปต่อเนี่ยเทป EP ต่อมาเนี่ยก็คือเราก็ไปทำพิธีเรียบร้อยแล้วในการที่ขอขมากรรม
ค่ะ
ติดขัดอะไรในชาติที่แล้วอดีตชาติเนาะเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรมาล้างกรรม
เรามาล้างกรรมล้างกรรมล้าง
ซึ่งครูเดียวก็สอน
คือปรับภพภูมิในตัวพี่เอ
ค่ะ
ให้แบบ เหมือนล้างสิ่งไม่ดีอะแล้วปรับแล้วก็ยกทันทีเลยยกดวงถ้าจะพาชุติมาในนามามูต้องมาที่นี่หนูรู้แค่เนี้ย
ค่ะ ใช่ นั่นแหละค่ะ
จริงๆอ่ะอยากจะให้โบกธงด้วยแต่ที่นี่ท่านไม่มีไว้มีโอกาสครั้งหน้าจะพามา
ได้ค่ะ
โบกธงประกาศชัยชนะรับพรสไตล์ครูเดียว
คือมากับครูเดียวสนุกมากแล้วเชื่อแบบว่าเรามาตั้งแต่บ่ายๆนะคะจนทั้งปัจจุบันเนี้ยจนจะทุ่มแล้ว
เป็นไง จนเนี้ย เดี๋ยวเราก็ได้น้ำมนต์ด้วยนะ
เราก็ได้น้ำมนต์ด้วยได้จากทางพระพิรุณท่านให้มาโปรยไปแล้วก็ครูเดียวแบบทำอะไรตั้งใจมากอ่ะจะบอกว่าถ้าเกิดใครได้เป็นลูกศิษย์ครูเดียวเอ้ว่าโชคดีนะ
เออ จริงเหรอคะสาธุขอบคุณค่ะ
อันนี้ไม่ได้อวยนะคะเพราะว่าทำเต็มที่แล้วสอนเราเต็มที่บางอย่างเราไม่รู้อย่างเงี้ยครูเดียวจะแบบเหมือนเตรียมของให้เราแล้วให้เราอะเหมือนสอนแล้วให้เรารับพรทุกอย่างคือตั้งใจลูกศิษย์ถ้าสมมติเราเป็นลูกศิษย์อย่างเงี้ยก็เหมือนลูกศิษย์คนหนึ่งซึ่งแบบ
อืม อืม อืม
ครูก็อยากให้ลูกศิษย์ได้ดีอยากให้ปลดกรรม
อยากได้ดีอยากให้ได้อยากให้ได้จริงๆอยาก
คือใช่มาสอนเราทุกที่เพื่อจะปลดแล้วก็ยืนดูเรารู้สึกเราซาบซึ้งมากรู้สึกแบบว่า
ยินดีเลยค่ะยินดี
ดีมากขอบพระคุณมากๆค่ะเพราะว่า
ค่ะค่ะยินดีมากๆเลยค่ะพี่เอ
รู้สึกว่าเขาตั้งใจเป็นครูที่ตั้งใจทำอะไรเพื่อเราให้เราปลดกรรมจริงๆแล้วก็มายืนดูยืนสอนเราทุกอย่างอ่ะคือวันนี้ครูเดียวมาเพื่อเราจริงๆรู้สึกแบบว่าดีใจค่ะขอบคุณ
อืม อืม เพราะว่าหนูผ่านทุกอย่างมาหมดแล้วไงพี่เอแล้วหนูเห็นว่า
มาก
อยากให้องค์ข้างในพี่เอเขาได้ รับจากพี่เอไปเต็มๆ
รู้สึกปลื้มปิติมากค่ะก็
ได้เต็มๆพูดแล้วขนลุกเลยเนี่ย
จริงๆขอบคุณที่ได้มีโอกาสได้เจอกัน
หนูแต่ว่าหนูขอให้พี่เอสมหวังทุกอย่างที่พี่เอตั้งใจปรารถนาอันดับหนึ่งเลยครูเดียวขอให้พี่เอสมหวังในเรื่องการเงิน
ค่ะ
แล้วก็การงานชื่อเสียงให้โด่งดังสุขภาพร่างกายแข็งแรงและถ้าบุญบารมีพี่เอข้างในเปิดยอมให้มีความรัก
ค่ะ อือฮึ
ขอพี่เอสมหวังในความรักกับคนที่ใช่และในเวลาที่ใช่และคนที่ดีและขอให้เจอกัลยาณมิตรที่ดีไม่หลอกลวงพี่เอ
ใช่ค่ะ
แล้วขอพี่เอสมหวังทุกอย่างเลยค่ะครูเดียวต้องขอขอบคุณพี่เอมากๆแล้วก็ happy birthday ล่วงหน้าด้วยนะคะค่ะโชคดีค่ะพี่ปังๆเลยนะคะโชคดีเลย
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ เช่นกันให้ไปเรียนล่วงหน้าค่ะ วันนี้เป็นปีนี้เป็นปี birthday ที่รู้สึกมีความสุขมากอิ่มบุญนะคะแล้วก็ได้ปลดกรรมด้วยนะคะแล้วก็
อืม อืม
มีครูแล้วค่ะก็มีอะไรทีนี้ก้าวอะไร
โทรทักมาได้เลยสงสัยอะไรทักมาได้
ก้าวอะไรที่แบบเราก็จะมาถามนะคะ
ถามได้เลยค่ะ
ค่ะ
ยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอ้ชุติมานัยนาอีกครั้งนะคะสำหรับการที่มาร่วมเป็นแขกรับเชิญให้ครูเดียวผ่าดวงในวันนี้นะคะขอให้พี่เอปังๆโชคดีเฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะและวันนี้นะคะครูเดียวต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะธรรมชาติซีฟู้ดนะคะนอกจากมีปลาแซลมอนที่อร่อยแล้วนะคะเขายังมีข้าวโร GI ซึ่งเป็นข้าวสำหรับผู้ที่รักสุขภาพนะคะข้าวย่อยช้าอิ่มนานช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดดีต่อสุขภาพสำหรับคนที่เป็นเบาหวานสามารถทานได้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะข้าวดีๆอร่อยอิ่มนานไม่อ้วนข้าวโร GI ของธรรมชาติซีฟู้ดค่ะ อย่าลืมนะคะไปหาซื้อทานสำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะเมื่ออิ่มท้องแล้วนะคะเราต้องไปเที่ยวกันต่อนะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอีกที่หนึ่งนะคะ K2P Travel นะคะผู้ที่รักการเดินทางนะคะไม่ว่าจะทัวร์ภายในประเทศหรือต่างประเทศนะคะเขาสามารถออกแบบดีไซน์ทัวร์ให้เราได้นะคะว่าเราอยากไปเที่ยวที่ไหนนะคะราคาไม่แพงด้วยนะคะก่อนจบรายการสายมูกับครูเดียวนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสายมูกับครูเดียวนะคะจะได้ไม่พลาดการติดตามว่าแต่ละ EP ครูเดียวพาไปมูที่ไหนนะคะ EP หน้าไปมูที่ไหนและครูเดียวพาไปปังที่ไหนต้องติดตามค่ะบ๊ายบาย